อาชีพเท่าไหร่เนี่ย
สี่หมื่นครับ
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณมาก
อาชีพเท่าไหร่นะ
เผื่อได้มีโอกาสต่อยรายการใหญ่บ้าง
ฮะ
โอ้
นะเออเอาไหม
เอาเอาเอา
เอาไหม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 
โอ้โหโอ้โห เสี่ยโบ๊ทให้แต่รายการใหญ่ ทันทันทันวันที่กำหนดไว้ไหมครับ วันที่เท่าไหร่
ตุลาครับเดี๋ยวดูดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคู่เดี๋ยวดูคู่
สิงหากันยาตุลาตุลา
อ่าเดี๋ยวหาคู่ให้เขา
หาคู่ให้
ต่อยเขาต่อยสนุกอ่ะ
พี่กัดเท่าไหร่อ่ะเอาขอขอขอโปรโมเตอร์
โอ้ อ่าร้อยยี่สิบสองครับร้อยยี่สิบสอง
อ่า
ร้อยยี่สิบสองร้อยยี่สิบสองมีเยอะนะ
เดี๋ยวจะดูเนี่ยดูซิเล็กพวกนี้ไงเขาต่อยได้หมดอ่ะ
อ่ะ
ครับผม
อย่าเพิ่งกลับนะ
อ่า
ครับ
รอรอรอดูดีเซลก่อน
อ่า รอดูรอดูดีซิเล็กก่อน
ครับ
โอ้โหนี่ครับ ได้คู่แล้ว
ขอบคุณครับ
แล้ว เข้ามาเข้ารายการใหญ่ด้วย
โอ้ขอบคุณมากครับ
โอ้โห เอกเอกเอาเอกเอกเอกมันยังไงอะเอามันน็อกไง
ก็จังหวะนั้นก็ดูดูแล้วครับว่าจังหวะนี้น่าฟันมากครับ ผมก็เตรียมสับศอกอยู่แล้วครับ แต่น้องสูงก็เลยต่อยยากหน่อยครับ
อ่า อ่าไอไอไอลูกลูกลูกที่ฟันศอกเนี่ยคือเขาเขาเข้ามาใช่ไหม
ใช่ครับ เขาเดินเข้ามาแล้ว ผมปัดฟันเลยครับ
เอาฟันเลย
ช่วงนั้นงัดงัดพอดีครับ
ศอกไหนอะ
ศอกซ้ายครับ
เราถนัดข้างไหน
ข้างมวยขวาแต่ถนัดซ้ายครับ
เอ้า เอามวยขวาจะถนัดซ้าย
ครับผม
ไม่หายากมากเลยนะเนี่ย
ครับผม
โอ้โหแต่ละศอกเนี่ยมันน็อกใครมาบ้างเนี่ย
โอ้เยอะเยอะเหมือนกันครับศอกซ้าย
โอ้โหนะคุณสยามลงแบบ โอ้โหเต็มเต็มๆนะ
เต็มเต็มมากครับตรงนั้นเต็มมากครับ
โอ้โหอะไรครับพี่กัดเท่าไหร่โชคดีนะ
ร้อยร้อยยี่สิบสองครับ
ไอ้สองเมื่อสักครู่นี้บอกโปรโมเตอร์แล้วนะ
ครับผม
เอาเอกนะอาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
สี่หมื่นครับสี่หมื่น
สี่หมื่นบาทจากใครครับ
ที่ปัตตานีครับรวมๆกันครับสี่หมื่นครับ
เหรอไม่ได้ชกนานยังเนี่ย
สองสามเดือนได้ครับ
สองสามเดือน
ครับผม
เอาละครับเดี๋ยวเสี่ยโบ๊ทจัดให้ตลอดแหละ
เอาขอบคุณมากครับ
นะ วันนี้ซ้อมกี่เอ่อไฟไฟนี้ไฟนี้เอ่อเตรียมตัวเตรียมตัวมาไงเนี่ยเอา
ก็ที่แรกผมที่แรกว่าจะได้ต่อยวันที่สามสิบเอ็ดอยู่จีนครับ
อ่า
แล้วก็ไม่ได้ต่อยแล้วก็เลื่อนไปวันที่หนึ่งแล้วก็เลื่อนไปวันที่แปดแต่ผมก็ซ้อมมาเรื่อยๆอาจจะไม่ได้เร่งมากครับ
เออ อ๋อ ก็เลย ก็เลยไม่ได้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 ชกสองเดือนนะพี่วุฒิ
ครับ
โอ้โหอายุอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ รู้ตัวสุดท้ายก็อาทิตย์สุดท้ายครับ ก็เร่งเต็มที่เลยครับ
อ่าอ่า เอาละครับไปเออเออ.
ครับผม